อันนี้ก็เป็น ตอนเย็นของวันที่สอง วันที่สองค่ะปิดเสียงโทรทัศน์ วันที่สอง นี่ก็คือเพิ่งตื่นมาปุ๊บเราก็จะทาลิปก่อนเลย เขาเตรียมมาให้เป็นถุงอย่างนี้ วันที่สองแล้วค่ะ ไม่ได้บวมอย่างที่คิด แต่ว่ายังรู้สึกตึงๆ ไปนอนต่อดีไหม อันนี้ก็เป็น ตอนเย็นของวันที่สอง ปากแบบอวบอิ่มมาก ไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าถ้า มันจะตึงๆ เหมือนมันตึงอยู่จะอ้าปากกว้างๆไม่ได้ ส่วนใหญ่กินอะไรเราก็จะใช้ ตะเกียบ <laughs> แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาหัวเราะมากก็ไม่ได้ด้วยนะ บอกไม่ถูก เรากลัวแบบว่าสีมันลอกก็พยายามรักษาสีให้มันดีที่สุดนะจ๊ะ
What did Urban Meyer say to us? What was the first thing he said to us when we discussed their third down performance, Ray? You remember that? I don't remember that.
มาอัปเดตวันนี้วันที่4เนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์วันที่4ค่ะกับการสักปาก เริ่มลอกแล้ว สังเกตว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จะไม่เห็น ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่เห็น แต่ว่าถ้าเอาไป เห็นไหม แผ่นๆหนาๆอย่างนี้เลย คือเวลาเราทาลิปหรือเวลาทาวัสลีนเนี้ยค่ะบางทีมันก็จะหลุดตามออกมานะอันนี้ไม่ใช่เลือดนะ มันเป็นสีที่เราสัก สีจางจากแบบ จากวันที่สักมากอะ ก็ คาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะลอกหนักกว่านี้ค่ะ นะจะบอกว่า น่ารำคาญมากเวลามันมีเศษมันแบบเข้าไปในปากอะไรเงี้ย วันนี้เป็นวันที่6แล้วค่ะ วันที่6เพราะว่าเราสักวันศุกร์เนาะวันนี้วันพุธ ไม่ชอบเลยวันนี้ตื่นมาแล้วแบบไม่ชอบเลยแต่คือมันลอกหมดแล้วนะเมื่อวานนี้เราไม่ได้ถ่ายเมื่อวานลืมถ่ายลอกตั้งแต่เมื่อวาน ลอกตั้งแต่วันที่4ที่5หลุดออกหมดแล้วแต่ว่า ดำกว่าเดิมสีออกมาม่วงเลยดูดิ ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่าเขายังไม่ให้ทาลิปสติกด้วยค่ะก็ทาได้แต่วาสลีน ก็เดี๋ยวรอดูกัน รอดูต่อไปนะจ๊ะ อันนี้ วันนี้วันที่18แล้วค่ะวันเกิดเราพอดีเลย ก็มาอัปเดต คือสีที่เราได้มันยังเป็นสี มันยังไม่ใช่เป็นสีที่เราเลือกนะคะมันเขาบอกว่าคือปากเราอะ ขอบดำ ขอบบนดำ ขอบล่างดำนิดหน่อยคือก็เขาบอกว่า เขา คนทำเนี่ยค่ะเขาก็แจ้งมาว่าก็เป็นการปรับสีก่อนเหมือนรองพื้นแล้วสีต่อไปเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นสีที่เราเลือกจริงๆเลือกสีชมพูไว้นะแต่ วันที่สักมาวันที่2อะปากแดงแบบ สีแดงเลยอะชอบวันนั้นเลยอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่าแต่ก็ลองดูค่ะก็ครบ1เดือนแล้วที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยรู้สึก สบ <laughs> รู้สึกยังไงก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันสบายสบายผิวดีนะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะเดี๋ยวเราจะไป ซ้ำสีรอบที่2อีก2อาทิตย์2อาทิตย์ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกคลิปหนึ่งก็เอามาโชว์กัน แต่เราสังเกตว่า มันไม่มีขอบปากสีดำแล้ว ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า จะบอกว่าที่เราดูในกล้องเนี่ยค่ะกับเราดูจากกระจกอ่ะมันคนละสีกันนะไม่รู้ว่าเพราะว่าสีในห้องเรียนเรามันสีในออฟฟิศเรามันเป็นสีเหลืองหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองปรับไฟสิ ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะเอาเป็นว่าสี เริ่มถ้าให้คะแนนก็ตอนนี้จะขอเป็น8เต็ม10ค่ะเพราะว่าเรายังไม่ชอบสีนี้เท่าไหร่แต่ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่สีที่เราเลือกเนาะต้องเป็นรอบหน้าค่ะที่เขาบอกว่ารอบหน้าก็จะเป็นสีที่เราเลือกสีชมพูไว้แต่ลองดูว่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือเปล่า งั้นก็เดี๋ยวถ้าไปสักมารอบหน้าแล้วก็จะมาอัปเดตกันนะคะอุ๊ยลืมบอก ขั้นตอนการสักเพื่อนๆไม่เจ็บเลยเข็มน่ะเราขอดูเข็มเขาว่า เจ็บไหมเล็กมากๆเพื่อนมันเป็นเหมือนแบบพู่กันเป็นแบนอะ คือไม่เจ็บเลยแล้วเขาก็มีการทายาชาระหว่างสักด้วยค่ะคือสักไปสักพักเนี่ย เขาก็ทายาชาให้อีก เขายังถามนะว่าเจ็บไหมถ้าเจ็บเราบอกนะคือถ้าเจ็บเราทายาได้เลยแต่เรารู้สึกว่าปากเราชานานมากอะคนสักเขาก็ทักเหมือนกันเขาว่าเธอไม่เจ็บเลยเหรอคือคุณ <laughs> หลับ แบบกลนเลยคือได้ยินเสียงตัวเองกลนแล้วก็แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเขาก็บอกหลับไปเลยหลับไปเลยใครจะไปกล้าหลับเนาะมันไม่ใช่แบบว่าไปนวดหน้า ไม่เจ็บเลยเพื่อนๆแต่ว่าเลือดออกเยอะเพราะว่า เขาให้งดคาเฟอีนวันนั้น เราสารภาพกับคนทำเลยค่ะว่าทำไม่ได้ไม่มีทางที่จะลดคาเฟอีนเพราะว่าถ้าเลือดออกเยอะเนี่ยค่ะเหมือนเขาอาจจะมองไม่เห็นเนาะเขาก็จะเช็ดแล้วเขาก็จะทักบ่อยๆว่านี่เธอไม่ได้งดคาเฟอีนใช่ไหมเพราะเลือดออกเยอะมากแล้วเขาแบบ ไม่ได้ลด ตื่น6 โมงเช้าตื่นตี 5เริ่มงาน6 โมงเช้านักเรียนมา7 โมงนัดสัก5 โมงเย็นจะอยู่ถึงเหรอจ๊ะก็ไม่ได้งดก็ขอโทษเขาไปรอบหน้าก็จะพยายาม ไม่เจ็บเลยเพื่อนๆแล้วก็ <laughs> ตื่นเต้นสีปากใหม่จริงๆเราเป็นคนปากดำและสีไม่เท่ากันด้วยทาลิปสติกก็ไม่ค่อยเป็นโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ผู้หญิงอะไรแต่งหน้าไม่เป็น ก็มาอัปเดตก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหน้าถ้าหลังจากผ่านการสักรอบที่2เนี่ยก็จะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ไปก่อนนะมนุษย์แม่ก็อยากสวยบ้าง บ๊ายบายค่ะ